เอาละสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดนะชุดนี้ในราคา 13,500 บาทนะครับ ชุดนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะ ถ้าใครแชร์คลิปนี้หรือว่าแชร์โพสต์ในเพจนะครับ จะรับโปรโมชั่นไปเลยส่งฟรี ค่าส่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 350 บาท แต่พี่เกมจะจัดส่งฟรีให้เลยแค่แชร์โพสต์อย่างเดียวนะอ่ะชุดนี้นะครับ ครบเซ็ตครบชุดรวมเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะ มีให้หมดเลยประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกมฟรี ถ้าเกมไหนไม่เสียเงินเนี่ย แจ้งกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่เกมโหลดให้นะ เจ้าของเครื่องนี้นะครับบอกว่าพี่ผมอยากได้คอมมือหนึ่งรับประกันเต็มๆแล้วอยู่ในงบประมาณ 13,000ผมจะเอามาเล่นเกม Valorant ครับ พี่เกมแล้วบอกได้เลยเดี๋ยวพี่จัดแบบตระกูล AMD ให้แล้วก็พร้อมจอ ตัวนี้มาพร้อมกับจอ 22 นิ้วเป็นแบบ Full HD แล้วก็ยังเป็น 100 Hz บอกเลยว่าครบเซ็ตครบชุดเนี่ยรวมจอแล้วยังมีอุปกรณ์ทั้งหมดมีให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาไล่สเปคให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าเครื่องนี้ชุดนี้นะสวยๆแบบนี้แล้วเป็นมือหนึ่งรับประกัน 1-3 ปีตามชิ้นส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่เกมจะพามาดูaccessory อุปกรณ์ต่อพ่วงก่อนเลยมา ในส่วนของตัวเมาส์คีย์บอร์ดมีให้เช่นเดียวกันตัวนี้ของทาง o k e r สามารถปรับความเร็ว DPI ได้ถึง 3 ความเร็วตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถปิดเปิดไฟได้นะครับมีแผ่นรองเมาส์ให้อีกหนึ่งตัวตัวนี้จัดให้ครบเซตตัวหูฟังนะครับ มี sub bass เป็นหูฟังแบบ 2.1 ของทาง o k e r เช่นเดียวกัน มีไฟนะ แล้วข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะปิดเปิดเสียงได้ มีทั้งปิดไมค์นะครับ แล้วก็ปิดไฟ มีแบบปิดไฟด้วยนะ ปึ๊บปั๊บแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะ พี่เกมชอบมากเลยนะครับ ตัว o k e r ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ ตัว รับ Wi-Fi มีให้เช่นเดียวกันนะ พี่เกมก็แถมให้เช่นเดียวกัน ในส่วนของแรมนะครับแรมตัวนี้ 16 จิกแรม 16 จิกอ่ะดูด้านในก็ได้ แรม 16 จิกนะครับ จะวิ่งเป็นแบบ Dual Channel นะ ตัวนี้เป็นแบบ 8 บวก 8 เป็น 16 นะ เป็นแบบ Dual Channel ในส่วนของ CPU พี่ของเรานะครับ CPU Ryzen 5 4600G ตัวเนี้ยพี่เกมลอง test แล้วนะครับ แรงใกล้เคียงกันกับตัว Ryzen 5 5600G ด้วยซ้ำก็แปลกเหมือนกันว่า ซีรีส์ต่างกันแต่ทำไมสเปคเนี่ยแรงใกล้เคียงกันเลย แทบจะรู้สึกว่าเหมือนจะเล่นการ์ดจอตัวเดียวกันนะ ถ้าจะไม่ผิดเป็น Vega 7 ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็speed มันเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวพี่เกมไปลงรายละเอียดลึกให้ แต่ลองเล่นแล้วคล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ในส่วนของความจำ SSD 480 ตัวนี้ปกติถ้าจะเลือกเป็น M.2 ก็ได้ เพราะว่าตัวเมมบอร์ดเนี่ยรองรับตัว M.2 อยู่แล้วนะครับ แต่พี่เกมมองว่าถ้าเรา เอาไปเล่นใช้งานเนี่ยแล้วงบไม่ได้สูงมาก อยากจะได้ความจำเยอะๆพี่เกมเลยมองว่า SSD 480 เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ถ้าอยากได้เป็น M.2 ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะอยู่ที่ M.2 ประมาณ 256 จิกแต่ในส่วนตัวพี่เกมพี่มองว่าถ้าเอาไปใช้งานทั่วไปด้วยโหลดเกมด้วย เล่นเกมแล้วก็พิมพ์งานดูหนังฟังเพลงทั่วไป นะครับแล้วก็อยากได้ความจำเยอะพี่ก็เลือกเป็น 480 ให้นะแต่พี่เกมผมอยากได้ M.2 ความแรงจะได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยก็เลือกเป็น M.2 ก็ได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอันนี้เป็นทางเลือกให้ระหว่าง SSD กับ M.2 มาในส่วนของ power ตัวนี้อาจจะใช้เป็นตัวของ IT Sonus นะครับ590 วัตต์ตัวนี้เป็นวัตต์ธรรมดานะไม่ได้เป็นแบบวัตต์ 80 พัทแต่อย่างใดแต่มันรองรับการใช้งานแบบ 8 พินสำหรับตัว CPU ที่กินไฟเยอะๆและรองรับการต่อการ์ดจอสายมันอยู่ข้างในมองไม่เห็นเราพี่เก็บไว้แล้ว รองรับการต่อการ์ดจอแบบ 6 พินด้วยเพราะฉะนั้นแล้วตัว power ตัวนี้เหลือเฟือกับการใช้งานเท่านี้เพราะว่า CPU ตัวนี้มีการ์ดจอในตัวนั่นคือ Vega 7 นะครับ AMD Ryzen 5 4600 เนี่ยมีการ์ดจอในตัวซึ่งไม่ต้องต่อการ์ดจอเพิ่มแล้วความแรงของมันนะความแรงของตัวการ์ดจอตัวนี้ที่อยู่ใน CPU ตัวนี้ หูบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับแรงกว่าตัว GT 1030 แรงกว่า GTX 750 Ti นะในส่วนตัวพี่เกมมองว่ามันจะ อยู่ในระดับประมาณ GTX 950 อันนี้ในส่วนตัวแต่ผล test หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยให้เพื่อนๆไปดูกันใน YouTube ได้แต่เท่าที่พี่เกมเล่นมาความแรงความเสถียรเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ GTX 950 950 เผลอๆแรงกว่าบางเกมด้วยซ้ำไปนะพูดง่ายคือเหมือนราคาถูกแต่ได้การ์ดจอมาในตัวด้วย นะครับตัวนี้รวมชุดเนี่ย 13,500 เองนะแล้วส่งฟรีถ้าแค่โพสต์แชร์คลิปหน้า Facebook แค่นั้นเลยนะครับพี่เกมลดให้เลย350 บาทเพราะค่าส่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะกล่องมันเยอะนะกล่องเคส1ตัวกล่องจอ1ตัวกล่องอุปกรณ์1ตัวเพราะว่าพี่เกมให้กล่องทั้งหมดนะครับจะได้เอาไว้เป็น ประกันในการเคลมได้เพราะทุกส่วนที่พี่เกมบอกว่าเป็นของใหม่แกะกล่องรับประกัน 1-3 ปีทุกชิ้นส่วน 1-3 ปีทุกชิ้นส่วนคืออะไรครับพี่เกมอย่างเช่นเมมบอร์ดรับประกัน3ปีนะชิ้นส่วนเมมบอร์ดรับประกัน3ปีงับ CPU รับประกัน3ปีก็ชิ้นส่วนของ CPU นะ SSD รับประกัน3ปีนะ RAM ตัวนี้มันจะรับการตลอดอายุการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันไปพี่เกมก็เลยแจ้งว่า 1-3 ปีเพราะว่าอย่างเช่นตัวเคสเนี่ยตัวเคสมันรับประกัน1ปีอย่างเช่นใช้งานไปแล้วไฟพัดลมมันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยก่อน1ปีก็สามารถที่จะทำการเคลมได้เพราะฉะนั้น คอมพิวเตอร์ที่แจ้งว่า1รับประกัน 1-3 ปีเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราประกอบซึ่งถ้าอย่างเป็นคอมแบรนด์ทั่วไปอาจจะรับประกัน1ปีเพราะว่าเขาจะตีประกันน้อยใช่ไหมแต่ของพี่เกมเนี่ยรับประกันตามชิ้นส่วนมันก็เลยมีประกันให้เยอะขึ้นนะในส่วนของตัวจอนะครับตัวนี้เป็นของตัว A Open นะครับตัวนี้เป็นของทาง A Open ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นตระกูลเดียวกับ Acer นะครับแต่ว่าเป็นบริษัทที่ทำออกมาแยกออกมาอีกทีหนึ่งเป็น A Open นะตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยจอสวยมากนะ การซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยปกติจะเห็นเป็นพิกเซลแตกใช่ไหมแต่จอตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเลย 22 นิ้วเป็นแบบ Full HD ที่สำคัญคืองบ 13,000 ได้จอ 100 เฮิร์ตซ์ ตัวนี้เป็นจอ 100 เฮิร์ตซ์ที่พี่เกมรู้สึกว่ามันชัดแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากสามารถที่จะเอามารวมชุดแบบเนี้ยแล้วก็เล่นเกมในระดับ
เนี่ยแล้วก็ลงไปโยนโทรศัพท์จากลงไปเนี่ย ก็อยู่ข้างล่าง
ค่อนข้างที่จะกินสเปคเนี่ยได้ดีเลยแหละRyzen 5 แล้วก็จับคู่กับจอ 24 จอ
ไม่รู้จะลง
Full HD 100 เฮิร์ตซ์แบบเนี้ย
ตั้งวงกันหรือเปล่า
ใครที่เอาไว้เล่นเกม FPS หรือเกมภาพนุ่มๆ ภาพลื่นๆ แบบนี้ก็โอเคเหมือนกันอ่ะสเปคพี่แจ้งไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะครับ แล้วตัวนี้สามารถที่จะปรับไฟได้นะ มีปุ่มเปลี่ยนไฟ ตัวเคสสามารถเลือกได้ถึง 50 แบบพี่เกมมีให้เลือกฟรีเลย อยากเลือกแบบไหนได้หมดราคาเท่ากันนะครับ
คอมมีสองเครื่อง
ไม่มีปรับเพิ่มนะ ถ้าจะเคสแพงเคสถูกหรือเคสราคาไหนได้เลยชุดนี้เอาไปหมดเลย
คนสามคน
13,500 บาทนะครับ แค่แชร์โพสต์ลง Facebook ก็สามารถ
อาวุโส คนแก่ต้องดูเด็กๆ
รับโปรโมชั่นลดราคาไปเลย310 บาทในการจัดส่ง นะโอเคพี่เกม
ใช่อาวุโส
ได้สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันทั้งหมดแล้วนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ
อาวุโสสุด
เดี๋ยวพี่เกมจะมาทำการเล่นเกม Valorant ให้เพื่อนๆได้ดูเพราะเจ้าของเครื่องบอกว่าพี่ครับผมอยากเล่น Valorant เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละเรามาอยู่กับเกม Valorant แล้วนะครับ เราตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่เกมจะทำการ test กับโหมด Deathmatch ถามว่าทำไมพี่เกม test โหมด Deathmatch เพราะว่ามันจบเร็ว พี่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเล่นได้ลื่นขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะได้รู้ๆกันเลยว่าสเปคนี้ได้กี่เฟรมนะครับต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเล่นจะออกมาเป็นแบบไหน มาเรามาเล่นกันเลยกับโหมด Deathmatch กับเกม Valorant นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายพี่เกมทำการเปิดโปรแกรม MSI Afterburner มารอบเนี่ยพี่เกมบอกเลยว่าน้องๆบางคนที่ถาม EP กันก่อนว่าพี่คอมมัน run ถึง 100% อย่างเดียวเลยเอาไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้ อันนั้นนะพี่เล่นแล้วพี่อ่านหน้าจอด้วย แต่วันนี้พี่ไม่ได้อ่านหน้าจอมาจะได้มาตอบสนองกับน้องคนนั้นที่อยากรู้นะ หลายๆคนที่อยากรู้ มาดูนี่ว่าถ้าเรา ไม่ได้อ่านหน้าจอแล้วสเปคใกล้เคียงกันหรืออะไรต่างๆเนี่ย CPU จะใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะมาดู CPU เราใช้อยู่ที่บอกเลยว่าบางคอร์ดใช้แค่ 5% นะครับเพื่อนๆแล้วบางคอร์ดก็วิ่งไปสูงสุดอยู่ที่ 40 เอง เพราะฉะนั้นแล้วขอลบความสบประมาทน้องๆคนนั้นด้วยนะครับนะโอเคในส่วนของเฟรมนะครับ170 กับเกม Valorant เดี๋ยวตั้งใจก่อน170 130 140 ขึ้นลงแบบนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงนะเพราะว่ามันก็ต้องสวิงเป็นปกตินะครับอุ้ยหัวแตกคนมันเยอะคนน้อยก็อยู่ที่ว่า เฮ้ยได้ปืนแล้วเหรอเฮ้ยขี้โกง มา อุ้ยหัวแตก100 กว่าเฟรมนะครับกับจอ 22 นิ้วเป็นแบบ Full HD แล้วที่สำคัญคือหน้าจอ 100 เฮิร์ตซ์เนี่ยโอ้โหความรู้สึกคือนุ่มนุ่มจัดเลยนุ่มเลยนะครับในงบเท่านี้นะงบ 13,000 เนี่ย 100กว่าเฟรมมาลุยกันกับโหมด Deathmatch นะเล่นกันเพลินๆเลยนะครับ ชุดนี้สามารถรับทำได้ตลอดเลยเป็นของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นส่วนรับประกัน 1-3 ปีนะคนไหนที่อยากจะโอ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอนพอดีพี่ยังไม่ได้เอาไอ้แผ่นซองออก ใครอยากที่จะจัดใครที่จะสั่งแจ้งเข้ามาได้เลยรับทำได้ตลอดเลยนะครับอ๋อโอเคอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง มาต่อกัน อุ๊ยนะเราต้องถอดแผ่นกระดาษรองเมาส์ออกนะครับ อุ้ย โดน sniper เหรอโคตรโหด เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวขอขยับก่อนนะครับต้องเอาแผ่นรองเมาส์ออก นะมันมีกระดาษรองเมาส์อยู่นะครับ เก็บไปหนึ่ง มาอีกตัวนึงไหม ไป เราต้องบู๊นะครับ 13,500 ส่งฟรีถ้าแค่แชร์โพสต์ หน้า Facebook ได้รับไปเลยนะครับส่งฟรีค่าส่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ350 บาท พูดง่ายๆเหมือนเป็นส่วนลดไปเลยนะครับในตัวชุดนี้เลือกได้เลือกเคสได้หัวแตก เลือกเคสได้ถึง50แบบไม่เพิ่มเงินทุกเคสราคาเดียวกันหมดนะครับ คนไหนที่เลือกเคสสวยๆราคาสูงหน่อยก็ให้ฟรีไปเลยนะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนนะครับอุ้ยพูดมากโดนยิงตายเลย ครับเคสตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ พี่เกมรู้สึกว่าจอของทาง AOpen เนี่ย มันทำออกมาดีนะแล้ว ภาพสวยดีนะ แล้วมันก็ไม่กักสเปคอะมันให้มา100 เฮิร์ตซ์เพราะปกติในค่ายใกล้ๆกันเขาจะให้มาแค่75แต่ค่ายนี้เขาแบบผมให้100เลยพี่อะไรเงี้ยก็โอเคเลยนะถือว่าดีนะครับ มาเดี๋ยวเราจะเล่นไปสักระยะหนึ่งนะเราจะดูว่า เล่นไปสักครึ่งเกมเนี่ยความร้อนจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว speed เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ฟังอีกหนึ่งรอบตอนนี้เรา ตั้งใจเล่นกันก่อนยิงกันก่อนเลย 13,500 โอ้โหย่องมาเลยนะไอ้น้อง มาขอคืน ได้หรือเปล่าไม่ใช่นะมันเพลง ยิงไม่ได้นะครับโดนลุมสองทาง มาแบบ EP นี้ขอลบคำสบประมาท ของบางคนนะ บอกพี่คอมงวดที่แล้วเนี่ยมัน ทำไมมันเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับสเปคมันราคามันไม่ได้สูงแล้วพี่จัดแบบจอ27มันเป็นจอ27ด้วยแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นของใหม่มันก็ต้องตามราคาประมาณนั้นแต่รอบนี้ขอลบคำสบประมาทนิดนึงเอาไปเลยแค่ 13,500 Ryzen 5นะครับแรม16ของใหม่ทั้งหมดยกเซตยกชุดเอาไปแบบนี้เลยดูซิยังจะมีข้อกังขาอีกไหมนะครับแถมถ้าแชร์โพสต์พี่ส่งให้ฟรีด้วยนะอ่ะเคสก็เลือกได้อีกนะครับมี50กว่าแบบเอาไปเลือกเลย ขอลบความสบประมาทนิดนึงนะ ถือว่าเป็นสีสันพี่เกมก็พูดเล่นไม่ได้คิดมากอะไรหรอกเพราะว่าการทำงานต่างๆการประกอบอะไรเงี้ยมันต้องใช้ความเข้าใจเยอะนะเพราะว่าบางทีอ่ะ CPU Core i7 อ่ะมันก็โอเคมันก็แรงอยู่นะ บางตัวเนี่ยพี่เกมลอง test แล้ว Core i5 Gen 4อ่ะแรงกว่า Ryzen 5 Gen 1อ่ะคิดดูดิ แรงกว่า Ryzen 5 Ryzen 3 Gen 2อ่ะอย่างเงี้ย CPU Intel เขาทำมาดีอย่างเงี้ยพี่ก็เลยมาจับคู่กับพวกการ์ดจอแรงๆอย่างเช่น RX อะไรเงี้ยมันก็แรงได้ระดับหนึ่งเล่นเกมได้เยอะอยู่อย่างเงี้ยก็ว่ากันไปมาแต่นั้นไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เรายังมาอยู่ในส่วนของคอมมือหนึ่งรับประกอบ ทุกชิ้นส่วนเนี่ยรับประกันเป็นของใหม่แกะกล่องหมดเลยนะเรามาอยู่กับ Ryzen 5 4600G 6 Core 12 Thread speed เนี่ย standard เลยนะ 3.70 นะครับมันสามารถ boost ด้วยตัวเองเนี่ยไปถึง 4.3 เนี่ย 4.3 จริงเฮ้ยโหเจ๋งว่ะ speed 4.3 จริงๆแต่การทำงานแต่ละ core เนี่ยไม่เต็มนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ใช้สมองเยอะนะครับมันไม่ใช้สมองเยอะมัน run เกมได้ดีมากๆเนี่ยพี่ชอบในส่วนของตัว Ryzen เนี่ย6 core 12 thread เขาให้มาเต็มที่เลยนะ6 core 12 thread เนี่ยโคตรดีนะพี่เกมมองว่ามันแจ่มมากๆเลย6 core 12 thread แล้วก็อุณหภูมิของการทำงานเนี่ยมันแค่ ขอตัวหนึ่ง อุณหภูมิของ CPU เนี่ยกับการ์ดจอในตัวเนี่ยรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ56องศา นะตัว CPU เนี่ย56ตัวการ์ดจอในตัวเนี่ย51ไม่ร้อนเลยนะครับไม่ร้อนเลยเพราะว่า sink หรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นของใหม่แล้วตัว sink มี ซิลิโคนติดมาให้ด้วยเป็นของใหม่ของมันเองเลยอย่างเงี้ยมันก็โอเค อุณหภูมิไม่เยอะไม่ร้อนนะครับใครบอก AMD ร้อนตอนนี้ตีปากได้เลยนะครับ AMD ไม่ได้ร้อนแบบนั้นแล้วนะครับแต่ถ้า เล่นนานๆทุกอย่างนะครับมือถือเล่นนานๆก็ร้อนเหมือนกันนะเล่น 4-5 ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรเงี้ย พักเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันก็จะได้ไม่ร้อนมากนะแต่ถ้าเล่นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ยสบายเลยเล่นไปเถอะครับ โอ้โหมันยืนรอพี่เกมเลยมันยิงหัวแตกเลยครับ13,500รับประกันทุกชิ้นส่วนนะของใหม่แกะกล่องสามารถสั่งซื้อได้เลยนะชุดนี้สามารถรับทำได้ตลอดเวลานะ 13,000ไม่ถือว่าเป็นสเปคที่ไม่ได้งบสูงแต่เล่นเกมได้หลากหลาย PUBG เล่นได้แน่นอนนะครับ Valorant ที่เล่นอยู่ลื่นๆ GTA V FiveM เอาไปเล่นเลยนะถ้างบไม่เยอะแล้วอยากเล่น FiveM ได้แบบชิลๆเอางบนี้ไปเล่น 13,500 รวมจอ100เฮิร์ตซ์เนี่ยหาไม่ได้นะหายากแล้วที่ได้คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยได้หมดเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นเมาส์ตัว Wi-Fi ที่แล้วก็ยังลงโปรแกรมให้ด้วยโหลดฟรีนะครับโหลดฟรีให้ แต่ว่าถ้าเป็น FiveM เสียตังค์นะ เพราะว่าเกมมันเป็นเกมแท้มันต้องซื้อเกม อ่ะโอเคพี่เกมพูดเยอะแล้วก็ชวนเพื่อนๆเล่นกันแบบสนุกๆเลยพอเวลาเล่นไปจะได้พูดไปด้วย จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับงบ 13,500 บาทเล่นเกมได้ชิวๆแบบนี้นะแล้วก็แค่แชร์โพสต์ ไปที่ Facebook ว่าชุดนี้ราคานี้เท่านั้นเท่านี้ผมสั่งมาแล้วเลยว่ากันไปนะครับ ได้ส่วนลดไปเลย 350 บาท เต็มชุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไล่สเปคให้ รวบรัดอีกทีหนึ่ง CPU นะครับ AMD Ryzen 5 นะ 4600G ตัวนี้ 6 core 12 thread speed standard เนี่ย 3.7 boost ถึง 4.3 RAM 16 SSD 480 Power Supply 590 ตัวเคสเลือกได้นะครับ ตัวจอ 22 นิ้วเป็นแบบ Full 100 Hz เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังของเรามีให้ทั้งหมดครบเซตซื้อทีเดียวจบลงโปรแกรมให้พร้อมใช้งาน ชุดนี้เอาไปเล่นกันได้เลยนะครับอ่ะโอเค เล่นเกมเรื่อยๆ ตามที่พี่เกมแจ้งไปเลยนะครับ สุดท้ายนะขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกม แล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนนะ พี่เกมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ชุดนี้ถ้าอยากให้ test เกมอะไรแจ้งเข้ามาเดี๋ยว test ให้ จะเอาเป็นชุดตั้งต้นในการเล่นเกมเลย จัดไปครับ